การก็วินิจฉัยว่า จากที่มากล่าวหามาร้องทุกข์กล่าวโทษพนักงานสอบสวนเนี่ย มันไม่มีหลักฐานใดที่ชัดเจนว่าคุณธนาธรรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เพราะการที่ศาลรัฐธรรมนูญแม้จะวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติต้องห้ามเพราะมีหุ้นสื่อ แต่จะเอาเข้าคุกตามหนึ่งห้าหนึ่งได้มันต้องเป็นเรื่องที่รู้อยู่ว่าตนไม่มีสิทธิ์ แต่จากหลักฐานเนี่ยมันไม่มีหลักฐานใดชี้ชัดชัดแจ้ง ไม่ไม่มีแต่ข้อสงสัยมีข้อพิรุธ ก็ตกลงคุณธนาธรน่ะรู้อยู่แล้วหรือว่าตนมีหุ้นสื่อและต้องห้าม เพราะคดีอาญาจะเอาคนเข้าคุกได้ต้องไม่มีพิรุธไม่มีข้อสงสัยใดๆองค์ประกอบความผิดต้องชัดเจนชัดแจ้ง ถ้ามีข้อพิรุธมีข้อสงสัยศาลต้องยกฟ้อง ขนาดคนก็ทำความผิดจริงๆอ่ะ เวลาพยานมาเบิกความมีข้อพิรุธข้อสงสัยศาลก็ยกนะ